สวัสดีครับ สวัสดีครับนะวันนี้เรามีวัตถุมงคลนะครับนะวันนี้ผมคัดอ่าแบบขอแบ่งงานเพียวๆมาแบ่งปันพี่น้องกันบ้างนะครับ รุ่นนี้นะครับก็บอกบอกเลยว่าเด็ดแน่นอนนะครับนะเป็นรุ่นสารพัดนึกนะครับนะของหลวงปู่คีบนะฮะแต่ที่สำคัญนะครับนะหลวงปู่มหาศิลาเป็นพุทธาภิเษกให้ด้วยนะครับนะครับ เป็นงานของทีมงาน พี เอส จี เอ นะครับนะบอกเช่าหาซื้อเช่ากันสบายใจได้นะครับ ผมบอกเลยครับเป็นรุ่นอ่าหลักสากลนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะพี่นะฮะ นะครับรุ่นสารพัดนึกนะพี่ชายนี่ฮะ นี่เลยครับนี่ นี่ครับของ พี เอส จี เอ นะครับนะมีของอ่าการันตีพระเครื่องด้วยนะครับนะเป็นนับป๋องสุพรรณการันตีให้นะครับนี่ฮะ หลวงปู่พุทธาภิเษกให้ที่อ่าธรรมอุทยานนะครับของหลวงปู่มหาศิลาเลยนะครับ นี่ฮะที่ผมเอาภาพขึ้นให้เลยครับพี่นี่ฮะ ให้ผมเอาภาพไปดูนี่ครับ นี่ครับพี่ชายนี่ นี่ครับ นี่ครับจะมีเสกอาเสาห้านะครับแล้วก็ของปู่เฮงนี่ฮะนี่สารพัดนึกเรานะครับนี่ฮะที่มาเปิดแบ่งปันครับวันนี้ครับเปิดแบ่งปันเพียงแค่องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่นะครับองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทครับเป็นงานเพียวๆนะฮะสำหรับคนที่ชอบคลาสสิกนะครับ แต่ถ้ายกคู่นะครับนะยกคู่ผมขอเพียงแค่สามร้อยห้าสิบบาทเองพี่นะฮะเบามากนะครับถือว่าเบาเลยนะครับเปิดแบ่งปันพี่น้องกันครับ อี พี นี้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่นะครับคู่ละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับนะใครไวใครได้นะพี่นะฮะ เดี๋ยวมารายการที่หนึ่งกันเลยครับพี่ชาย นี่ครับรายการที่หนึ่งครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสองศูนย์ นะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสองศูนย์พี่นี่ฮะ อันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับนะผมขอลั่นยาวเลยนะพี่นะฮะอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทยกคู่สามร้อยห้าสิบเท่านั้นพี่ยกคู่สามร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับนะไปกันต่อเลยพี่องค์ที่สองครับ นี่ฮะองค์ที่สองครับเป็นเนื้อมหาชนวนเลขค้นเบอร์สองเก้าห้าพี่เลขค้นเบอร์สองเก้าห้าพี่เนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับ นี่ฮะองค์ที่สองนะพี่ชายนะฮะ อันนี้ไปขอแบ่งแบ่งเข้ามานะของเราหมดไปแล้วพี่นะไปขอเช่าแบบนี้มาเขาก็แบ่งมาผมบอกเอามาแบ่งพี่ๆนะครับใครไวใครได้พี่นะครับมีมาให้กี่คู่นี่ ประมาณหกเจ็ดคู่เองพี่นะหกเจ็ดคู่พี่ใครไวใครได้เลยนะครับนะ นี่ฮะองค์ที่สองนะครับ ต่อมาครับองค์ที่สามครับพี่ชายนี่ฮะองค์ที่สาม นี่ครับเป็นองค์ที่สามเนื้อมหาชนวนมวลสารที่เลขค้นเบอร์ห้าห้าด้วย เลขโค้ดเบอร์ห้าห้าพี่ นะครับถ้าใครคู่กันเลขโค้ดเบอร์เบิ้ลๆนะครับนะผมขอสี่ร้อยแล้วกันพี่นะฮะ เพื่อจะได้แบบไม่ต้องแย่งกันพี่นะฮะใครคือใครไวใครได้อะไรกันพี่นะครับคู่คู่เลขเบิ้ลเนี่ยเลขสวยเนี่ยผมขอสี่ร้อยแล้วกันพี่นะเพิ่มให้ผมห้าสิบบาทแล้วกันนะครับนะ ต่อมาเป็นองค์ที่สี่ครับ องค์ที่สี่เลขโค้ดเบอร์แปดหนึ่งครับรวมกันได้เก้าครับเป็นเนื้อ สัตตะครับนะเป็นเนื้อสัตตะนะพี่จ๋านี่ฮะ นี่ครับนะรายการที่สี่ ต่อมารายการที่ห้าครับนะรายการที่ห้าครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งเจ็ดหกนะเลขค้นเบอร์หนึ่งเจ็ดหกนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟพี่นะครับรายการนี้รายการที่ห้านะครับพี่ชายนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่หกครับ นี่ฮะ รายการที่หกเป็นเนื้ออัลปาก้าครับเลขค้นเบอร์สี่ห้า เลขค้นเบอร์สี่ห้าพี่นะครับนะชอบองค์ไหนพี่จับคู่กันได้เลยนะครับนะคู่ละสามร้อยห้าสิบบาทพี่หนึ่งองค์สองร้อยห้าสิบนะพี่นะครับหนึ่งองค์สองร้อยห้าสิบบาทพี่ นะครับอันนี้ไม่ใช่รังเรานะพี่นะอันนี้รังเขานะครับแบ่งเขามานะครับ เห็นเป็นงานเพียวผมก็เลยขอยกมานะครับกำไรบางๆพี่อยากมาแบ่งปันพี่น้องบ้างนะครับนะ สำหรับค่ำคืนนี้พี่นะฮะระหว่างรอพระเก่าพี่พระเก่าหายากมากในช่วงนี้นะฮะ <coughs> ผมต้องหาที่สวยนะพี่อย่างน้อยอย่างน้อยก็ใกล้เคียงนะครับนะฮะพระเก่า นี่ครับรายการนี้ครับนะเป็นรายการที่เจ็ดนะครับนะเป็นเนื้อทองแดงไม่ตัดปีกนะครับนะฮะเป็นรายการเนื้อทองแดงไม่ตัดปีกนะครับ นี่ครับสวยๆนะพี่นะฮะ หลวงปู่พุทธาภิเษกให้พี่ยังไงก็ท่วมนะครับนี่ นี่ฮะ นะให้บุญให้ดูนะนี่ครับ นี่นะครับนี่ ภาพในพิธีพี่นี่ครับมีปู่เสกให้นะครับ นี่ ผมบอกเลยว่านะเก็บได้เก็บพี่ หาที่ไหนไม่ได้เลยแพ้พระแท้พี่ราคาเท่านี้นะครับพระแท้ราคาเท่านี้ไม่ไม่หาที่ไหนไม่ได้แล้วพี่นะครับ เพจผมนี่แบ่งปันสุดๆแล้วพี่นะครับแบ่งปันสุดๆแล้ว มาลุ้นกันต่อพี่ชายรายการที่แปดครับ รายการที่แปดครับเป็นเนื้ออัลปาก้าพี่นะครับเลขค้นเบอร์สองเก้าหนึ่งนะครับเลขค้นเบอร์สองเก้าหนึ่งนะพี่จ๋านี่ฮะ ต่อมาครับเป็นรายการที่เก้าพี่ชาย รายการที่เก้าเลขค้นเบอร์ห้าสามนะครับรวมกันได้แปดเลขรวยพี่นะครับรวมกันได้แปดเลขรวยนะครับเป็นเนื้ออ่าน่าจะเนื้อทองแดงมันปูนะพี่น่าจะเนื้อทองแดงมันปูพี่นะครับสวยๆอย่างนี้หันข้างพี่นะฮะรุ่นสารพัดนึกเลยคิดถึงใดเอาขอให้สมปรารถนาพี่นะครับนะสารพัดนึกนะฮะ นึกอะไรได้อย่างนั้นเลยพี่นะครับนี่ ต่อมาครับการที่สิบพี่ชายครับรายการที่สิบนะครับ นี่ครับ เลขค้นเบอร์เจ็ดสองนะครับน่าจะเป็นอ่าทองแดงพลายเงินนะฮะน่าจะเป็นทองแดงพลายเงินพี่นี่ฮะผิวจะออกแดงอ่าออกแบบผิวทองแดงนะครับแต่ดูมุมก็เหมือนเงินครับนะเป็นรายการทองแดงพลายเงินพี่ชายนี่ฮะ เลขค้นเบอร์เจ็ดสองนะครับนะรวมกันที่เก้าอีกแล้วพี่นะครับสวยเลยเลขนี้นี่ฮะ นี่รายการที่สิบนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่สิบเอ็ดครับเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะพี่จ๋านี่ฮะเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับเลขค้นเบอร์สามสามแปดนะพี่เนื้อมหาชนวน นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับนะรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาเป็นการที่สิบสองนะครับพี่ชายครับรายการที่สิบสองครับน่าจะเป็นนวะพายเงินพี่ น่าจะเป็นพวะพายเงินนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับเลขค้นเบอร์สองเก้าสี่พี่เลขค้นเบอร์สองเก้าสี่ครับ สวยนะพี่นะสวยทุกองค์เลยพี่นะครับ อยากให้เก็บพี่เก็บได้เก็บกันเลยนะครับ มาลุยกันต่อพี่ชายครับรายการต่อไปนะครับนะรายการที่สิบสามครับ รายการที่สามครับน่าจะเป็นนวะพายเงินเอ้ยเป็นทองแดงพายเงินอีกองค์หนึ่งพี่นะฮะเลขค้นเบอร์หนึ่งเจ็ดหกนะครับ เลขค้นเบอร์หนึ่งเจ็ดหกพี่เก็บได้เก็บเลยครับนะเก็บได้ต้องรีบเก็บเลยพี่สวยๆแบบนี้ นะครับสวยๆวันนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วพี่นะครับราคาเบาๆพี่นะฮะเก็บได้บูชาได้พระแท้การันตีแท้ครับ นี่ฮะ เลขค้นเบอร์หนึ่งเจ็ดหกนะครับพี่นะฮะรายการที่สิบสามนะครับ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับพี่ชายรายการที่สิบสี่ครับนี่ เลขค้นเบอร์สามหกหกครับนวะพลายเงิน นะครับนวะพลายเงินพี่ นะครับรายการที่สิบสี่นะครับต่อมาเป็นรายการที่สิบห้าครับรายการที่สิบห้าครับเป็นเนื้อทองฝาบาทนะฮะหรือเนื้อทองทิพย์พี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยพี่ นี่ครับไม่ตัดปีกด้วยนะไม่ตัดปีกด้วย เลขค้นเบอร์หนึ่งแปดสี่นะครับพี่รายการที่สิบห้านะครับ มาลุยกันต่อพี่ชายครับรายการที่สิบหกครับเนื้อทองฝาบาทหรือเนื้อทองทิพย์นะฮะไม่ตัดปีกนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งเก้าสองนะครับนี่เนี่ยนี่รอลิง นะครับนะทองเหลืองทองทิพย์ได้หมดพี่เนื้อทองฝาบาทเนื้อกันหมดพี่นะครับอยู่ที่ทางทีมงานจะตั้งนะฮะนี่ฮะ รายการนี้สวยๆเลยพี่นะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งเก้าสองนะครับรายการนี้รายการที่สิบ อ่าหกนะครับสิบหกพี่ นะครับนี่ฮะไม่ตัดปีกก็สวยนะพี่ใครไวใครได้นี่ครับใครไวใครได้ใครโทรใครก่อนใครได้นะครับรายการที่สิบหกนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทยกคู่สามร้อยห้าสิบพี่ ไม่มีที่ไหนแล้วครับนะ ท่วมท่วมแบบนี้ นี่ครับมาลุยกันต่อพี่ชายครับองค์ถัดไปนี่ครับ นี่ฮะองค์ถัดไปนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งแปดสองนะครับเนื้อทองแดงผีไฟไม่ตัดปีกอย่างนี้พี่นะครับ งามงามพี่งามงามนี่ฮะ รายการนี้ครับรายการที่สิบเจ็ดนะพี่ชายนะครับรายการที่สิบเจ็ดนี่ครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่สิบแปดนะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟเช่นเคยพี่รายการนี้ไม่ตัดปีกนะครับ รายการนี้ไม่ตัดปีกพี่ใครไวใครได้นะครับ สวยๆเลยพี่นะครับสวยๆเลยเลขคนเบอร์หนึ่งเก้าห้า เลขคนเบอร์หนึ่งเก้าห้านะครับรายการนี้พี่รายการที่สิบแปดนะครับ นี่ครับลองเลือกชมดูพี่ ชอบรายการไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ อี พี นี้ อี พี พิเศษครับมาแบ่งปันพี่น้องพี่นะครับมีแค่เจ็ดแปดคู่พี่ นะครับดูครับพี่คนไหนจะเหมาไปหมดครับเดี๋ยวเรารอลุ้นกันพี่นะครับใครไวใครได้พี่นะครับอย่าพลาดกันเลยนะครับแต่ส่วนใครจะเลี่ยมนะพี่เลี่ยมร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น นี่ครับผมสั่งส่งเลี่ยมให้นะครับ สวยๆเลยสำหรับวันนี้ครับพี่ชายก็มีมาให้แบ่งปันพี่น้องสิบแปดรายการนะครับสำหรับอ่า อี พี นี้ครับใครไวใครได้ครับมีมาให้เจ็ดแปดชุดเท่านั้นพี่นะครับมาแบ่งปันพี่น้องกันนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับนะเดี๋ยวจะหาพระสวยๆมาให้แบ่งปันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณถ้าชอบถูกใจตรงไหนฝากกดติดตามน้องไว้ด้วยนะครับพี่นะฮะ วันนี้ก็กราบขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับขอบคุณมากๆครับ